สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันพุธ พุธเช้าพุธกลางคืน พุธอะไรก็ตาม คลิปนี้เป็นดวงการเงินค่ะ ดวงดีมีได้เงิน ดวงเสียมีเสียทรัพย์ ในช่วงเมษายนนี้ คลิปนี้จะพูดแต่เรื่องการเงินล้วนๆเลย เราจะได้ลาภจากอะไรหรือเปล่านะคะ ดวงดีด้านการเงินจากอะไร ดวงเสียด้านการเงินจากอะไร ไพ่ชุดนี้ค่ะจะตอบโจทย์เรื่องของดวงดีด้านการเงินก่อนนะคะ เราจะพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ ว้าว การเงินมีให้สอยเต็มหน้าตักเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ไพ่การเงินโดดเด่นพอสมควรนะคะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราพยากรณ์ความสุขความสมหวังความชื่นมื่นมาแล้วนะ รู้เท่าทันดวงชะตาค่ะ คลิปนี้อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนแต่อาจารย์เชื่อว่าฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ดีกว่าล้มทั้งยืน พอมีรายจ่ายอะไรที่เราคาดไม่ถึงก็ได้เนาะ แต่บอกได้เลยว่าดวงการเงินดีมากๆ ฟู่ฟ้าง ดวงการเงินมาจากการงานนะคะ มาจากการปันผล การปันหุ้นนะ มาจากการที่เราลงทุนทำอะไรสักอย่าง หรือแม้กระทั่งการเล่นในเรื่องของตลาดหุ้นด้วยนะ อะไรที่มันค้างคาคาราคาซังลูกหนี้ที่ค้างคาอยู่จะเอาเงินกลับมาคืน สุดยอด อ่ะ เรามาดูด้านดีกันก่อนนะฮะ ดวงดีด้านการเงินมีได้จากอะไรของคนที่เกิดวันพุธค่ะ สิ่งที่คุณได้เคยลงทุนเอาไว้อะ คนที่เคยซื้อ เขาเรียกสลากออมสินไว้ สลากธกส.ไว้แล้วทิ้งไว้จนลืมอะค่ะ คนที่ซื้ออะไรแล้วปันหุ้นเอาไว้จนลืมอะค่ะ กลับไปดูค่ะ คุณได้รับโชคลาภจากการที่ได้ลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆไปจนถึงมากมายมหาศาล แต่คุณไม่ได้สนใจอะคุณมองมันยากอะที่จะได้ มันได้ค่ะ นี่แหละค่ะคือได้มาแต่อาจจะมากจะน้อยนำขึ้นอยู่กับการลงทุนการวางแผนของคุณนะคะ ในการซื้อทิ้งเอาไว้อาจารย์มองว่ามันได้กลับมาแล้วนะคะ รวมถึงนะคะในเรื่องของตำแหน่งออนไลน์ แสดงว่าคุณมีเกณฑ์การลงทุนอะไรออนไลน์อยู่หรือเปล่า เล่นเกี่ยวกับดิจิตอลอะไรอยู่หรือเปล่า บอกได้เลยค่ะว่ารอบนี้หลังจากที่คาราคาซังแฮงมานานนะคะ จะได้กลับมาคือได้เงินกลับมาถือครองจากการปันหรือว่าจากการที่เราได้ลงทุนอะไรใหม่ๆ แต่ว่าการเงินของคุณมันมาแบบฉับพลันทันทีนะ ต้องนั่งจ้องนั่งมองกันเลยทีเดียว แต่มันเป็นความสุขที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นดวงการงานน่ะ จะนำมาซึ่งการเงินที่โดดเด่นนะคะ การ เขาเรียกว่าการเงินที่มาจากเงินเก็บของคุณน่ะเขาเรียกว่าคุณเคยฝากบัญชีแบบ2ปีไม่เบิกถอนได้ดอกเบี้ย หรือว่าซื้อพันธบัตรรัฐบาล ซื้อหุ้นอะไรเอาไว้ อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าซื้อแบบเย็นๆ คนที่ออมทองเอาไว้ หรือคนที่ทำอะไรโอ้โห พิบาล พิบาล ถ้าทำมาค้าขายต้องเป็นการค้าขายที่มีการลงทุนแล้วก็ส่งผลเขาเรียกว่าต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการผลิตแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก็ ทำขนมในแบรนด์ตัวเองทำครีมในแบรนด์ตัวเองอันนี้ผลจะเริ่มเป็นที่ตอบรับมีชื่อเสียงหลังจากที่คนอ่ะโอ้โหไม่เห็นเรามานานหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเริ่มกลับมามีชื่อเสียงนะคะเริ่มมีคนสนใจในผลิตภัณฑ์ผลงานแล้วก็สินค้าของเรานะคะและลูกหนี้ที่เคยหนีหายตายจากไปแล้วนะคะที่เราคิดว่ามันคงไม่มาจ่ายเราแล้วแหละรอบนี้นะคะมันส่งสัญญาณบางอย่างว่ามันจะมาผ่อนจ่ายเราเพราะมันไปแล้วมันไม่มีความสุข มันรู้สึกว่าชีวิตมันวิบัติเลยอ่ะโกงคุณไปอะไรแบบนี้เขาจะเริ่มเหมือนกับว่าอยากจะมาให้คืนนะคะแต่เป็นการคืนแบบค้างคาก็คือคืนแบบทีละนิดทีละหน่อยทยอยส่งซึ่งก็ถือว่าเป็นเสียงที่ดีสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าอะไรมันหนีไปแล้วเราทำใจแบบ ไอ้นั่นไปแล้วแต่ว่า เขาจะมาเจรจาว่าขอลดหย่อนได้ไหม จากปกติเป็นหนี้คุณ 50,000 เขาขอเหลือ 30,000 ได้ไหมแต่เขาจะส่งตลอดเลยเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันหนีไปแล้วอะเราคิดว่าเราไม่ได้อะแต่พอเมื่อลูกหนี้กลับมาเจรจาแบบเนี้ยเหมือนเราใจอ่อนอะเพราะว่าอย่างน้อยเราได้อะเดี๋ยวมันหนีไปอีกอะพอเราทำใจไปแล้วแต่อย่างน้อยมันกลับมาเจรจาต่อให้มันต้องเฉือนเนื้อไปหน่อยขาดทุนก็ยังดีกว่ามันหนีอีกรอบนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆด้านการเงินของคนวันพุธเอาน่า ดีไปต่อค่ะไพ่ใหม่ชุดใหม่แบบนี้ แล้วดวงการเงินมีเสียจากอะไร มีเสียจากอะไรไพ่ชุดนี้จะบอกคุณแล้วนะคะว่ามีเสียจากอะไรคนวันพุธในช่วงเมษายนนี้นะคะ เสียจากอะไรโอ้ คุณจะได้รับใบ คุณระวังนะ ไพ่ใบตำแหน่งเนี้ยมันเหมือนกับว่าคุณจะได้รับ เอาเป็นว่าค่อยๆไล่ เอกสารจากหน่วยงานราชการ ที่เกี่ยวกับการขับรถผิดกฎจราจรเสียเงินเรื่องการขับรถผิดกฎจราจรเจอหมายของตำรวจมาบอกเอ้ยขับรถผิดกฎต้องไปเสียค่าปรับนี่คือตัวอย่างหนึ่งหรือ คุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนอ่ะอาจารย์ไม่ได้เหมารวมนะ แต่บางคนวันพุธมีหลากหลายเนาะเพราะอาจารย์ไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิดมาคำนวณเพราะฉะนั้นอาจารย์พูดเป็นกลางๆนะบางคนที่ค้างคาคาราคาซัง ก็จะเจอหมายศาลเหมือนกันนะหมายศาลในที่นี้อาจจะเป็นหนี้คงค้างเราหลงลืมหรือเปล่าหนี้บัตรเครดิตหนี้เบอร์มือถือเราหลงลืมหรือเปล่าหรือเราลืมจ่ายอะไรหรือเปล่าคุณไปจัดการหรือว่ามันจะมีเรื่องของเพราะคุณเป็นการลงทุนหลายๆช่องทางใช่ไหมดังนั้นมันก็อาจจะมีเอกสารสัญญาให้คุณไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือว่าไปต่อสัญญา ไปต่อสัญญาต่อประกันชีวิตต่อประกันรถ ไปต่อแผ่นป้ายทะเบียนไปทำอะไรแบบเนี้ยมันแต่ว่ามันเป็นการเสียเงินกับหน่วยงานราชการ ต่อเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงนะคะว่ามันหนักหนาสาหัสไหมอ๋อมันไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วแล้วคุณรู้ว่ามันถึงรอบต้องจ่ายนะคะที่จะต้องจ่ายเงินประกันชีวิตเงินที่จะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรืออะไรแบบนี้ที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยมันถึงเวลาจ่ายเพื่อเขาแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเราอะนะคะก็ต้องจ่ายแสดงว่าต้องระมัดระวังเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะค่าประกันชีวิตค่ารักษาพยาบาลค่าขับรถผิดกฎจราจรนะคะค่าเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอันนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ ค่าจ่ายค่าเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงสัตว์เจ็บสัตว์เป็นไข้เป็นป่วยแต่มันเป็นรายจ่ายที่คุณจ่ายกับความรู้สึกอ่ะนั่นหมายความว่ารายจ่ายที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะมาจากคนใกล้ตัวทำให้เราต้องจ่าย ซึ่งมันเราก็จะเต็มใจจ่ายค่ะต่อให้รายจ่ายนั้นมันจะหนักแค่ไหนก็ตามคุณก็เต็มใจจ่าย อันที่เกี่ยวกับคุณก็จะเป็นเรื่องราวที่คุณทำผิดโดยตรงนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ก็จะมีรายจ่ายตรงนี้เข้ามาในช่วงเมษายนนะคะให้กับผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่หรืออาจจะเป็นเพราะคุณกลับบ้านเนอะคุณก็เอาอาจจะต้องเอาเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้ก็ถือว่าใช่เหมือนกันเพราะคุณพ่อแม่อาจจะไปซื้อวิตามินซื้อหยุกยาอะไรแบบนี้นะคะแต่มันเป็นรายจ่ายก้อนถือว่ามีรายจ่ายก้อนใหญ่อยู่พอสมควรแต่ที่มันใหญ่ตรงไหนมันใหญ่ถ้ามันเกี่ยวอะไรกับกฎหมายเกี่ยวอะไรกับหน่วยงานราชการต้องรีบไปเคลียร์นะคะจ่ายภาษีจ่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องไปจัดการนะมันก็จะเป็นเรื่องราวแบบนี้นะคนวันพุธรู้แล้วนะรู้แล้วห้ามลืมนะจัดจดไว้ในปฏิทินเลยเป็นกำลังใจให้คนวันพุธค่ะดวงดีการเงินดวงเสียได้จากการเงินมาแบบนี้โชคลาภเด่นไหมโชคลาภรอบนี้ไม่เด่นมาจากความสามารถมาจากเงินที่คุณลงทุนแบบโอ้ยลงทุนไปจนลืมอะไรแบบเนี้ย มันได้ผลกลับมาจะมากจะน้อยแต่มันได้กลับมาเลยล่ะไม่ได้กลับมาแล้วอ่ะคุณลองไปดูซิคุณได้ซื้ออะไรเก็บเอาไว้คุณลงทุนอะไรไว้คุณมองข้ามมันไปหรือเปล่าตอนนี้มันกำลังให้เม็ดเงินกลับมาอย่างน่าชื่นตาบานแล้วนะคะใครทำทองหายรอบนี้ก็ได้เจอทองเอาทองไปขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันดีไปหมดเลยอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่เราหลงลืมแต่มันสร้างเม็ดเงินมาให้เราแล้วนะเป็นกำลังใจให้ค่ะคนวันพุธค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าจ้า